กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนเด้อจ้า พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องน้องเดือน มื้อนี้แม่น้องเดือนสิพาสุขุสุคนพาเยืองแมงจีนายพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง อันนี้เป็นแมงจีนายตัวผู้แล้วพี่น้อง อ้าโธ่ หาเลาะเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย ถ้าเห็นแม่น้องเดือนสิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะ หากะได้หนึ่งตัว มากับเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่เลาะลงหลุมไวๆ เห็นอีกแล้วพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นตัวแม่เนาะ หรือว่าตัวเมีย นี่ๆ จุ๊บ ตัวแม่พี่น้องเอ้ย แต่ถืกอิหยังเหยียบจักอย่างนี่แหละ ปีกจนว่าแตกเลย เนี่ย นี่ตัวนี้ พอดีแซ่บพี่น้องเอ้ย นี่ ป๊าดพี่น้อง สามโตเลย หนึ่งโต สอง พอดีแซ่บโตส่ำนี้ นี่ โตป่งปีกน่ะบ่อยากแซ่บ โตบ่ทันป่งปีกมันมัน ป๊าด ฮ้องอยู่ในฮูพู้น อีดอีดอยู่ในฮูพู้น เนี่ย เนี่ย จึ๊บ
นี่ตัวใหญ่นะ นี่
โอ้ย ตัวแม่แม่เอ้ย
แม่ก็ได้ตัวแม่ นี่ตัวนี้ โอ้ย ตัวแม่
เนาะ ไข่เด้อตัวแม่นี่ ตัวแม่พี่น้องเอ้ย ได้อีกแล้ว จึ๊ก เอาแม่ หักขาเด้
เพียงคันตัวนี้เด้อนี่
นี่ เห็นอีกแล้ว นี่ โอ้ย ตัวบักใหญ่หนึ่ง
แม่ก็เห็น
จุ๊บ เนี่ย ไปซ้ำ เนี่ย เนี่ย เยื้องก็บ่ได้เยื้องไกลดอกพี่น้อง เยื้องใกล้ๆ ตรงหน้าทางออกเฮือนแม่น้องเดือนนี่แหละ มาเยื้องกับทาแม่สองคน แม่เห็นอยู่บ่ เห็นบ่ แต่แม่ว่าเห็นว่าซั่น ใช่เลย ว้าว โตพี่น้อง หนึ่งโต สอง สาม นี่ นี่ เต็มมือพี่น้อง นี่ มีอยู่พี่น้อง นี่ เหี่ยวเต็มมือเบิด เห็นอีกแล้ว เขียดน้อย บ่ได้เอาดอกพี่น้องเอ้ย เขียดน้อยกะ <coughs> บุญตาแม่ก็เยื่อง วับวับอยู่ เฮ็ดมาแม่ เอาอีกแล้ว หาเยื่องตามคันนาพี่น้องเอ้ย แถวไฮ่นากันมีน้ำ แล้วก็เยื่องแถวคันนากับทาแม่ ก็เห็นอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเอาเฮ็ดเอานะแม่ ควายหมุดนะ เนี่ย เด็กกัน ตัวผู้ ปีกเป็นยิกๆ นี่สิเป็นตัวผู้เนาะ เห็นบ่พี่น้อง ปีกมันสิเป็นยิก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  เนี่ย ถ้าปีกเรียบๆ สิเป็นตัวแม่
นี่ เต้นเก่งเว้ย นี่ตัวนี้
เต้นหันบ่
แบบนี้แซ่บพี่น้อง
เออ มันมัน
ไม่ยังนี่ แม่นบ่ บ่แม่น
จักแม่นอีหยัง โอ้ย มีแต่น้ำ
มีแต่น้ำเลย แต่ยังอยากได้
เนี่ยแถวคัน
งูยังนะลูก
วาย งูพี่น้อง
อย่างคนเนี่ยค่ะ เสือ
จักงูอีหยัง โอ้ย ไปลุยๆ อื้อ ตาย้าน ถ้าโตเป็นแบบนี้นะแซ่บสุดพี่น้องเอ้ย นะ บ่เห็นซ้ำ มันมัน ต้นโตที่บ่ทันป่งปีกเนาะ นี่ นี่พี่น้อง โตแบบนี้มันสิมัน สังเกตน้ำมันเต็มท้องเลยพี่น้องเอ้ย โตที่มันบ่ทันป่งปีกเนาะ ถ้ามันป่งปีกแล้วมันสิวาว ถ้าเป็นโตผู้ ถ้าเป็นโตเมียนะมันก็สิมัน ไม่มีไข่ นี่ เห็นอีกแล้ว นี่ หนึ่งตัว อันนี้ตัวที่ 2 เป็นตัวผู้ ปีกจะเป็นหยิกๆ นี่ตัวที่ 3 นี่ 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 อันนี้เป็นอีกชนิดหนึ่งที่เป็นตัวสีแดง แต่เป็นตัวเมียเนาะ ปีกมันซื่อๆ เอ้า เอ้า มาหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย หาเยืองยามมะแลงกับเฒ่าแม่ พอได้เมือไว้ขั่วกินมื้ออื่นเช้า หาเช้ากินแลง หาแลงกินเช้าพี่น้องเอ้ย กับข้าวบ้านเฮากะหายากยาก <coughs> ซื้อหลายก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ย เงินก็หายาก เน่ เน่ นี่ ม่วนอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นดุอยู่ นี่ อันนี้เป็นอีกชนิดหนึ่ง แซ่บพี่น้องเอ้ย แบบนี้กะ มันมัน นี่ บีบแฮงแท้
บางคันก็บ่มีนะ
บางคันก็บ่มีบ่แม่
นี่ตัวนี้แม่นบ่นี่
เอาถ้าแม่บ่มีมือใส่ ตัวแม่ได้แม่ นี่
แม่
แม่ก็จับไว้พี่น้องเอ้ย
อย่ามันไปก่อน
นี่ ลงมาแป๊บเดียว ได้หลายเติบนะ ค่ะ คลิปนี้ก็ลาแล้วป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเดือนเนาะ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน คลิปนี้ก็สิได้ลาแต่เพียงเท่านี้เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า กราบสบายดี